สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับวันนี้ผมจะพามา ดูงานนะครับเปิดตัวโครงการลำดวนบีฟนะครับของฟาร์มกำนันเตียงนะครับร่วมกับทางสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
วัวนะครับเนาะ แม่พันธุ์กับแม่ลูกมัน
สามตัวมันเต็มที่ของมันเนาะ
ผมหมายถึงว่าเป็นตอนเป็นสาวเนี่ยมันก็มีลูกได้
มันได้อยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ครับมันไอ้ตัวที่สองที่สามมันก็เต็มที่เลยบัดนี้
แต่ยังโตบ่ใหญ่ มันก็จะค่อยใหญ่ของมันไปเรื่อย
ครับ
อ๋อ
ถอยขึ้นถอยขึ้นนะ
ครับ
มันบ่คือคนเลย
<laughs> นึกว่ามัน นึกว่าใหญ่แล้วจึงเอา
คนแหงออกลูกแต่ว่ามัน
เออ
ผสมดู ได้ลูกได้ละได้ลูก
ก็นึกว่าใหญ่เต็มที่แล้วจึงออกลูกแต่ว่ามันถ้ามามันเอาแต่หน่อยเนาะ
เอานี่มันประมาณ
แต่หน่อยก็ได้ลูกแล้ว
แต่5 เดือนแล้วนี่ไม่ยัง
อืม
ลูกก็ได้ซ้ำเนี่ยลองแล้วนี่5 เดือน
ผมรู้สึกว่ามันยังหน่อยอยู่เลย
บ่น้อยได้นี่มันใหญ่มันซ้ำนี่
เดี๋ยวลูกมันในท้องมัน
ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ลูกอยู่บนนี้
เออถึงว่ามัน
อ๋อ
อยู่ในคอกเดียวกันจับมันกัน
แต่ว่าตัวนี้ ตัวหน่อยเลยเนาะ ว่าตัวนี้ตัวหน่อยไป แต่เป็นเพื่อนบ้าน ไทยกระโดนเนาะ
ไทยรถผสม
ไทยกระโดน
เกิดไม่เรื่อยตาม
ครับ
สายพันธุ์
ตัวนี้ก็จะเป็นบามันไว้เนาะ
เกิดมาวัน
ครับ ตัวนั้นบราซิล อ๋อ มันก็สามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้เนาะ ผสมให้มันโตใหญ่กันครับ
ภายในบริเวณงานนะครับเนาะเราก็จะเห็นว่ามีร้านจำหน่ายสินค้าของฝากของที่ระลึกมากมายนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากหนังโคนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก กลุ่มวิสาหกิจต่างๆนะครับที่มาร่วมงาน
เทพยอ ย่อง
อันนี้ลองเฉยๆครับว่ามันกินได้ไหมเรื่องกินเรื่องอะไรเฉยๆครับ
ไว้ยอไว้ ไม่มีติเตียน เทพนิยมจงเป็นที่นิยม
ภายในบริเวณงานนะครับก็จะมีบูธจากเครือข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยฟู้ดนะครับจำหน่ายอาหารสัตว์และก็ทาง ทหารนะครับแล้วก็มีปศุสัตว์นะครับที่มาร่วมออกบูธแสดง ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ในงานนะครับก็จะมี มอบรถ กระบะนะครับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับของสาขาราศีสไลสำหรับผู้ที่โชคดีมารับมอบในวันนั้นดังกล่าวนะครับ แล้วก็มีการมอบของฝากของที่ระลึกนะครับสำหรับผู้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับกับทางกำนันเตียงนะครับทางฟาร์มวัว นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันนะครับการทำอาหารของ เชฟชื่อดังนะครับจาก ครัว แม่เฮานะครับแม่เฮาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับได้มาทำอาหารนะครับอาหารญี่ปุ่นกับอาหารทางยุโรปนะครับโดยใช้เนื้อ โคนะครับเนื้อโคพันธุ์ดีนะครับของทางฟาร์มกำนันเตียงให้กับ แขกผู้มีเกียรติได้รับประทานกันนะครับ
จะทำการเสิร์ฟแขกผู้เกียรตินะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวให้คุณตีมาไม่กับน้ำตั้งได้ เอากับพี่ครับครับเชิญครับ เดี๋ยวจะอธิบายนะฮะเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญและช่ำชอง
ครับ อันนี้ก็คือเนื้อส่วนที่เรียกว่าสันคอนะครับ หรือว่าชับนะครับ ไม่เคยได้วางขายหน้าร้านเลย เพราะถูกจองตั้งแต่ยังไม่เชื่อ นะครับ เป็นคือเนื้อมันขนาดนี้ ผมขายแค่ กิโลละ 2,000 กว่าบาท มันเทียบเท่ากับญี่ปุ่น 4,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นยังไงก็ขายได้
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณและก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ